จวดเลย จวดโอ้โห ยกปลาให้ พี่น้องเขาดูหน่อย โอ้โห โอ้โหตัวนี้ตัวสวยๆเลย เนี่ย สวยๆเลยตัวนี้ ตัวนี้สวย มาดู ปลาหว่านแห จวดเลย จวดโอ้โห ไปแล้ว แล้วทำยังไงทีนี้ลงงมเหรอ ต้องลงงมใช่ไหมเนี่ย โอ้ปลาหว่านแห แล้วรู้ได้ไงว่ามันโดน มันจะเป็นฟองขึ้นเป็นไฟขึ้นใช่ไหม โอ้มีแล้วพี่น้องคุณ เป็นฟองขึ้นแล้ว นี่ต้องเซียนจริงๆอ่ะ ถึงจะรู้เรื่อง เดี๋ยวรอดู
ไม่ได้เอาแหฝรั่งว่า
ต้องรอดูว่าจะได้กี่ตัว เดี๋ยว รอดูลุง ลงไปงมครับ เป็นฟองขึ้นแล้วฟองขึ้นแล้วอ้าวรอลุ้นกัน รอดูลุง อันนี้ลงกี่ปากนี่ ลงสองดางเหรอ ดางเดียวโอเคโอเค ลงให้พี่น้องดูหน่อย ได้เยอะแล้ว ยกปลาให้ พี่น้องเขาดูหน่อย โอ้โห โอเคโอเค ใส่ทอดใส่ทอด เดี๋ยวไปดู ไปลุ้นน้ำกันพี่น้องลุ้น อยู่ในแห ว่าจะได้ไหม รอลุ้น
อันเด้อ หัวเข่า
โอ้น้ำ มันก็ไม่ลึกเท่าไหร่เนาะ แต่มันโคลนมันลึกหน่อย เดี๋ยวดู ลุง หว่านแห เป็นไงมั่ง อาการ โอ้ยฝนตกจังไหนฝนตกแดดออกพี่น้อง ฝนตกแดดออกจังไหนวะ มุดแล้ว มุดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้โหมุดแล้วมุดแล้ว รอลุ้นรอลุ้นพี่น้อง โอ้โห <laughs> 3 นิ้ว2 นิ้ว ปลานิลเหรอ ปลานิลเล็ก ใส่ทอด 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 คลองนี่เป็นคลองใหญ่เด้อพี่น้องคลองไม่พูดมาพี่ พูนปลาไหล กุ้งน่าจะเยอะอยู่คลองนี้
ขาย5 เซนหน้าตาดี
ขาย5 เซนใช่ไหม มุดอีกแล้ว รุ่นน้ำกันพี่น้องรุ่นน้ำกัน ตาลุงแล้ว โอ้โหตัวนี้ตัวสวยๆเลย เนี่ย สวยๆเลยตัวนี้ ตัวนี้สวยๆเลย
ร้านได้นี่ไม่มีร้าน
มันหมานมันหมานมันหมาน หาอยู่หากิน มีคนลึกเปล่า มีคนลึกไหม มุดอีกแล้วพี่น้องมุดอีกแล้ว มุดอีกแล้ว มาลุ้นกันครับผม โอ้โหถ้ามุดได้เป็นตัวเลย ถ้ามุดถือว่าไม่พลาด นี่พี่น้อง วิถีชีวิตชาวบ้านหากิน ถ้ามุดถือว่าไม่พลาดแน่นอน ใส่ทอดใส่ทอด ปลาใส่ทอด ทั้งแดดทั้งลมทั้งร้อนอ้าว หลุมต่อไปครับ ตกลงมาหว่านทุกวันวะ เอาหมุนอีกแล้วพี่น้องหมุนอีกแล้ว
100 บาทรับกันไปแบบเน้นๆ แบบจุกๆ กับโปร
มาลุ้นกันครับมาลุ้นกัน
ของแท้ที่เดียวในมหาชัยรวมมูลค่าสูงสุดกว่าหมื่นบาท
โอ้โห โอ้โห
เท่านั้นยังไม่พอ
คางดำเปล่า
รับโปรโมชั่นรุ่นที่ร่วมรายการมากมายหลายรุ่นอาทิเช่น
คางดำ เนี่ย น่าจะเป็นคางดำหรือนิน
110 เวฟ 125 5,000 บาท
ลง นินหรือคางดำ
5 NMAX Aerox ก็ลด 5,000 บาท
สวยสวยเลยโอ้ยรอบนี้ หลายตัวเลย ลุ้นต่อไป ลุ้นกันไป เมื่อกี้ไม่แดดนะเพราะมายืนแดดเลยพี่น้องเอ้ย มันมาเป็นฝูงปลานิล อยู่ที่หว่านแหของชาวบ้านหากินครับตามคลอง ครับ บางน้ำจืดเด้อพี่น้องบางน้ำจืด เขตโพแจ้เขตสมุทรสาครนี่แหละ หาไปเรื่อยๆก่อนลุ้นน้ำกันครับผม ลุงบอกว่าหมดแล้วครับผม น่าจะหมดแล้วแหละหลายตัวแล้ว หมดแล้วครับ โอเคครับพี่น้อง ขอบคุณที่เขามารับชมครับผมอันนี้มาเห็นลุงแล้วตึกแหก็เลย แวะมาถ่ายพี่น้องในเบิ้งกันในชมครับผม คลิปหน้าพอกันไหมครับพี่น้องฝากติดตามคลิปหน้าคลิปไหนครับผมสวัสดีครับ